มื้อนี้มาเก็บเห็ดอยู่สวนยางคือเก่าเด้อค่ะเด้อ พี่แตนก็มานำได้ มากับน้องแตน เมื่อวานนี่จ่งไว้เพิ่นเก็บพู้นทางหน้า พี่แตนไปเบิ่ง สิบ่ได้ฟ้อนอ้อมบ่
เก็บเห็ด มาเก็บเห็ด เห็ดอีหลีเด้อนี่ บ่แม่น
เห็ดอีหลี อย่าพี่ เอาพี่ เก็บเห็ดเด้อนี่ เก็บเห็ดเด้อ อัน
อีหลีเด้อนี่
บ่ต้องเอาเบ้ามันเด้อ เออ
อ้าว
ซ่างมัน
มันคือหลุดแบบนี้
เออ
โอ้ย มันใหญ่หลาย
อู้ พี่แตง แต่
ซ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา อ้าว สมัยใหญ่กว่ากำปั้นผู้ใดอะนี่
มันใหญ่คักแท้นี่ฮะนี่ยะ
ผู้น่ะ
โอ้ย แตนเลย
โอ้ย อันบ่เอาเบ้า บ่เอาเบ้าเพิ่นนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้ นี่แหละค่ะพี่ อู้ย งามคัก งามคักพี่
เห็ดละโงกบ่นี่ซ้ำนี่
ค่ะ ให้พี่แตงเก็บ ค่ะ หนู โอ้ย อัน หนูบ่เอาตีนมัน หนูคร้านล้าง หนูก็จะปล่อยไว้เฮ็ดเชื้อนะคะพี่
โอ้ ตายละบาดนี้
เอาแต่ขาเข้าไปโหลด
โอเค
นี่ค่ะ
เอามันก็หลุดจากดินเลย
เออ บ่เป็นหยัง
เนี่ย เห็ดอีหลีเด้อพี่น้อง นี่เห็ดอีหลี โจโก้อยู่นี่
<laughs>
ของจริงเด้อนี่ บ่แม่น
ของจริงของแท้ แต่ยังเพิ่งเก็บเลย เคลียร์ไว้
ของจริง อุ้ย
เนี่ยแตนมาเก็บนำกัน
มาเก็บพี่แตน แตน แตนได้แล้ว
อันใดเป็นไข่เฮาก็บ่ต้องเก็บนะพี่
ข้อยสิร้องเพลงไว้ซะก่อน
ก็ร้องเพลงอีหยังล่ะ ร้องเพลงอีหยัง
เก็บ
ร้องเพลงเก็บเห็ด
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อเก็บเห็ด แล้วมาเด้อเก็บเห็ด
เอา โอ้
เดี๋ยวเอาไว้ซะก่อน
เสือมัน
เอาไว้จักดอกเดียวพอ สองดอกก็ได้
ปาด ไปตื่นเต้ว ตื่นเต้ว เก็บเห็ดบ้านนี้หาง่ายๆเด้อนี่
ใส่แตน ฮะ
เกิดอยู่กลางถนนเด้อค่ะ
เออ เอาสองดอกน้อยไว้แตน
สองดอกน้อย
เออ เอาแต่ดอกใหญ่ มันมีไข่อยู่ตัว
โอ้ย แม่นเอาไปอันเบามันก็
นี่ล่ะ เอานี่ล่ะแตนนี่ เออ เออ จึงไปเก็บ จึงไปเก็บ เบิดแล้วบ่ อ้าว ม่วน ม่วน ม่วน
นี่ยายดอก นี่ อ่ะ มันหลุดได้นี่
เอา อ้าว มันหลุด มันล้มลงที่ค่ะพี่ เอามาโลดค่ะ เอาตีน
นี่ดอก
เอาตีนมันไว้
เอาตีนไว้แถวนี้ อุ้ย พี่น้อง
พี่ดอกนี่พี่ นี่พี่ดอกนี่ ดอกนี่
นี่มัน
อ่อนซ้อนค่ะ ถมไว้ แตนถมไว้
เต็มกระตาแล้ว
มันแตกแล้ว สิเอาเลยได้นี่
มื้อนี้
ฮะ เออ แตกก็เอาโลด
ใครอยู่รถบ่มาเหยียบบ้า
อ้าว บ่แม่นบอกอ้อบ่ มันขี่ผ่านมานี่พี่
บ่
แม่นเบิดแล้วบ่พี่ นี่ล่ะถิ่มไว้ โอ้ย สะพอได้หลายแท้ ก็ปล่อยไว้ให้ไปเก็บ มื้อนี้คนเก็บกับกิตติมศักดิ์ มา ดอกจุ่มบ่ต้องเก็บนะพี่ ดอกจุ่ม
ดอกจุ่มบ่เอาเนาะ
หนูเสียไว้เห็นบานมื้อหลัง
เก็บเห็ดแบบใหม่เด้อจ้า
โอ้
บ่ต้องเอาโคน
เออ บ่ต้องเอา เอาตีนมันไว้ค่ะ
โอ้ย
เอาตีนมันไว้ ถ้ามัน
อิ่มแล้วแนวนี้
แม่น
ที่สวด ที่สวด ที่สวด
อู้ แต่ซ่อนเป็นตะปลูกบ่พี่
เป็นตะปลูกเนาะ
เฮ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อ เรียนรู้เด้อ เรียนรู้
เออ หลายบ่
เรียนเท่าใดปีแล้ว
ไม่ต้องไปดอนเจ้าปู่นะเนี่ย
บ่ต้องไป เมื่อวานไปเมื่อยหาค่ำ
ต้องไปดอนเจ้าปู่ ดอนนี้ก็มีแล้วนี่
ค่ะ นี่แหละมีสวนยางนา เราก็มี เอาแต่ นี่ค่ะ มีสวนยางนาแบบนี้เราก็สามารถเก็บเห็ดได้เด้อ
ไปแตนไป
โอ้ย เก็บ